จะมอบโบนัสให้แล้วนะครับคุณชาติยังให้โอกาสให้พี่ได้กลับไปใช้มวยไทยสู้กับซูเปอร์สตาร์คนหนึ่งนั้นก็คือซูเปอร์บอลก็อยากจะรู้ครับผมว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับก็รู้สึกมีใจที่ได้มีโอกาสต่อยพี่เขาครับก็ไฟนี้ผมไม่ได้คิดอะไรไฟนี้ผมเสร็จสิ้นลวไฟหน้าพี่บอลครับเดี๋ยวาราเจอกันครับผมไ